ช่างโคตรพ่อโคตรแม่มันเถอะ <laughs> เมื่อไรก็ตามที่ใจเราไปพัวพันติดอยู่กับปากของคนอื่นว่าเขาจะชื่นชมเราหรือนินทาเราเราก็จะทุกข์มากกังวลใจเมื่อเรารู้สึกตัวขึ้นมาว่าเราไม่สามารถเข้าไปควบคุมบังคับบัญชาการอะไรได้จริงเลยอิสระคือใจที่พ้นจากความยึดมั่นถือมั่นก็คือช่างโคตรพ่อโคตรแม่มันเถอะ <laughs> ช่างมันอย่างเงี้ยนะมันก็เริ่มคลี่คลายความกังวลลงใครอยากจะพูดอะไรก็เรื่องของเขาแล้วล่ะสิทธิของเขาแล้วปากเขาแล้วไม่สนใจแล้วอยากจะพูดเหรอตามสบายอยากจะด่าเราเหรอคิดดีแล้วเหรอ หรือยังไม่ทันคิด <laughs> ในเมื่อคนทั้งโลกนี้คนที่มีทัศนคติปัญญาที่ดีก็มีคนที่มีความเห็นผิดก็มีคนที่เป็นโรคประสาทแดกก็มีแม้แต่คนในครอบครัวเราแม้แต่คนในบ้านเราแต่ถ้าคนที่มีจิตสำนึกในการเรียนรู้เขาก็มีจิตสำนึกในการเรียนรู้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเกิดที่ไหนเห็นไหมใครก็ตามที่มีจิตสำนึกของความกตัญญูกตเวทีจิตนั้นก็จะมีฐานแห่งความรุ่งเรืองก็จะเกื้อกูลให้เราอดทนต่อสู้เผชิญกับอุปสรรคต่างๆมีความรับผิดชอบละเอียดไปก็จะมีความเสียสละสามารถเกื้อกูลสามารถแบ่งปันสามารถยอมแพ้คนได้สามารถให้อภัยคนได้พอใจเรามันเบาเห็นไหมใจที่มันเบามันก็เลยไม่ทุกข์แพ้บ้างก็ได้แพ้เป็นเย็นดีนะแพ้บ้างก็ได้เพราะความสำคัญว่าต้องชนะตลอดเนี่ยมันดิ้นรนถ้าเรายอมรับความจริงได้ว่าชีวิตไม่สามารถเข้าไปควบคุมบังคับบัญชาการได้เลยเหตุปัจจัยมันมีเยอะมากเลยเมื่อเหตุปัจจัยมีเยอะมากเราไม่สามารถเข้าไปตามควบคุมบังคับบัญชาการอะไรได้เลยก็ยอมรับซะเรียนรู้ในการยอมรับในการเผชิญความจริง